สวัสดีครับ ผมทอม SL นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ SL on Tour ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน KEEHIN จังหวัดภูเก็ต ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้าน KEEHIN นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายโคมไฟ หลอดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าครบวงจร ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มน้ำ อุปกรณ์เรือ อุปกรณ์สระว่ายน้ำครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ display ของ SL ที่เรามาติดตั้งให้กับร้าน KEEHIN ครับ ตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ display สินค้า SL ณร้าน KEEHIN นะครับ ทางด้านนี้ครับ ซึ่ง display ของ SL นะฮะ เราจะมีสินค้าอยู่ 2 กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกเลยครับ ก็คือ SL Space Edition นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราค่อนข้างจะเอามาโชว์ครบทุกรุ่นนะครับ ทั้งฝั่งนี้นะครับจะเป็นโคม outer นะครับ ก็คือโคมใช้สำหรับพื้นที่ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นโคมผนังนะครับ โคมหัวเสานะครับ โคมถนนนะครับ แล้วก็ยังมี solar floodlight นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าไฟ0 บาทนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของดาวไลท์นะครับ ซึ่งใช้ภายในนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าเฮ้ย Space Edition คืออะไร ก็อย่างที่บอกฮะ คอนเซปต์เราคืออวกาศนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าของเรานะครับ ชื่อนะครับจะคล้องกับ Space แน่นอนครับ ซึ่งดาวไลท์รุ่นแรกนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือชื่อรุ่นว่า Helix ครับ ซึ่งโคมรุ่นนี้นะครับจะใช้หลอด MR16 นะครับ ความสวยงามของมันก็คือด้านหน้าโคมนะครับ แล้วก็ reflector นะครับจะเป็นสีเดียวกันนะครับ รุ่นถัดมานะครับจะเป็นรุ่น Nebula นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีทั้งแบบวงกลมนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ reflector ข้างในเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะครับดำเงาดำด้านนะครับ สีทองนะครับ รุ่นถัดมานะครับก็คือรุ่น Star นะครับ ตัวนี้ก็แสงที่ออกมาก็จะ ให้แสงนะครับ Mood and Tone เดียวกับ MR16 ฮะแต่เป็นโคมสำเร็จรูปนะครับ รุ่นถัดมานะครับก็คือตัว Planet ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟ General ครับ ก็คือจะเป็นดาวไลท์ที่ผมว่าเป็นที่นิยมใช้กันทุกบ้านครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสินค้า SL นะครับ ซึ่งที่นี่ผมต้องบอกว่าเรามาโชว์สินค้าครบทุกฟังก์ชันครับ มาเริ่มต้นกันที่สินค้าแรกครับ ก็คือกลุ่มนี้ครับดาวไลท์แบบติดลอยนะครับ ซึ่งเรามีนะครับทั้งวงกลมนะครับ ทั้งสี่เหลี่ยมนะครับ1หัว 2 หัวนะครับ แล้วก็มีหลอด R16 ครบครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโคมที่ใช้ติดนะครับ ตรงหัวเตียงนะครับ หรือพื้นที่เล็กๆ ที่คุณต้องการส่องเน้นนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโคมหัวเสาครับ โคมไฟฝังพื้นนะครับ แล้วก็โคมปักดินและโคมใต้น้ำครับ ครับถัดมานะครับจะเป็นโคม ติดผนังภายนอกนะครับ ซึ่งเราโชว์ค่อนข้างจะหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ฮะถัดมานะครับก็คือโคม bollard นะครับ หรือเสาสนามนะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกครับ ถัดมานะครับจะเป็นกลุ่ม track light นะครับ ซึ่งของเราเองนะครับก็เอามาครบทุกฟังก์ชันจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอด GU10 หลอด MR16 นะครับ หลอด PAR 30 PAR 38 หรือ LED สำเร็จรูปครับ มีครบครับ ถัดมานะครับก็คือจะเป็นสินค้ากลุ่มนี้ครับคือรางอลูมิเนียมครับซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องบอกว่าเราโชว์ครบทุกแบบที่ท่านต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบฝังนะครับติดรอยแบบหนาแบบบางและแบบเข้ามุมครับนอกจากนั้นนะฮะ เราก็ยังมีตัว strip light นะครับหรือไฟเส้นนะครับตัวนี้เราจะมีทั้งรุ่น 2835 และรุ่น COB ครับก็จำหน่ายพร้อมหม้อแปลง ของเรานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกลุ่มพระเอกของ SL Lighting นะครับก็คือกลุ่มดาวไลท์ครับตรงนี้เองต้องบอกว่าเราพยายามดูรุ่นให้ครบนะครับแต่จริงๆเรามีเยอะมากนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเราโชว์ครบทุกฟังก์ชันนะครับไม่จะเป็นสีขาวสีดำนะครับหน้ากลมหน้าเหลี่ยม1หัวหรือ2หัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอด MR11 MR16 หรือขั้ว E27 ครบครับ สำหรับลูกค้านะครับในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงนะครับหากท่านนะครับจะเลือกซื้อสินค้า SL นะครับอยากให้ลองมาดู display ของเรานะครับที่ร้านกี่หิ้นจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งร้านนะครับตั้งอยู่บนถนนเฉลิมพระเกียรติร9หรือบายพาสนะครับด้านซ้ายมือก่อนเข้าเมืองครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่า EP หน้านะครับ SL on Tour นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปที่ร้านไหนและจังหวัดไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Display SL ที่กี่หิ้นจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ดูคลิปกันจบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องทาง SL Lighting ตามนี้เลยครับ